เบอร์มะขามก็ได้ครับพี่น้องไปเสิร์ฟต้มไก่มัน โอ้ไก่มันดีแต่ละรุ่น
แม่ปางต้มไก่นี่ใส่ปลาแดกเด้อครับผมยามเราคั่วนี่น้ำมันสิแบบแดงตรงงามๆแหมครับ
โอ้หมอ ก็กำลังได้ครับผม องค์ประกอบมันมีแค่นี้แหละครับผงชูรสกับเกลือหน่อยนึงเด้อจางให้เค็ม ต้มไก่เด้อนี่ครับเสิร์ฟเบอร์มะขามอ่อนเบอร์มะกรูดหอมๆตะไคร้หอมๆแม่นมีแต่แนวหอมๆคันหอมแล้วก็แซ่บ
หอมตัวเนาะ
มาครับพี่น้องบาดนี้
เห็นเดี๋ยวเด้พี่น้อง
ต้มไก่ฮ้อนๆนี่
จอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
เอา พี่น้องเอ้ยหลานจะ
ลูกสาวเหรอนั่น
สวัสดีครับพี่น้อง
สาวเหลือหน่อยได้นี่พี่น้อง
อ๋อ
แน่แน่
โทษครับ
ไม่
เหยียดแข้งเหยียดขาขูดขาเฮ็ดครับ
มือใดก็ขูดเฮ็ดค่ะ
ไปเก็บพึ่งมาว่างนึงนี่แหละครับก็เลย
บ่ได้ทาย
เพื่อนยายปางกับลูกสาวขูดขาท่า
ทางผีเมื่อยแล้ว
นี่ได้จุ่มๆเลยเนี่ยมันแย่งกับพี่น้องเบิ่งเคอๆกันนะลูกดอก
ที่แม่อันนี้ลวกไว้ให้ทรายเป็นกรณีพิเศษ
งามเลย
สาม
สอนเห็นเขาเบิ่ง
ตามทรายกินเผ็ดได้
เอาดอกนี้มันคือบาน
ดอกบานมีให้เบิ่งแล้วเนาะเบิ่งดอก
เอา
จุ่มซะก่อน งาม
เบิ่งน้ำกันนั่นล่ะเฒ่าดอกบานแล้วมันยังแซ่บ
มันซ่อนอะไร
ขายาวคือจังลูกสาวเฮียนนี่เนาะ
ตอนไปเก็บก็มันซ่อนคักเธอได้พี่น้องเลย
อันยาวๆคือลูกแม่ปางนี่ล่ะ
นั่งจีมอยู่ผู้เดียว แดดฮ้อนฮ้อนเอามีเป็นตะอยู่บ้าว่าไปหาล่อเฮ็ดจะข้าวกันนะสนอ
แห่งยานไปเป็นวินเป็นลมอยู่ผู้เดียว
ไป พบเสรีครับพี่น้องก็เลยได้แกงนึงอยู่แล้วนี่เนาะ
มื้ออื่นมันสิออกอีกบ่เฒ่านี่
จักแล้วก็บอกมีถือแล้วใหญ่
แต่ว่าเมนูวันนี้เราจะกินต้มไก่นะคะไม่เกี่ยวกับเห็ด
วันนี้สิต้มไก่
มันก็มีสิทธิ์เกิดอีกเพราะมันยังหนุ่มพี่น้องเลย
ใส่ใบบักขามอ่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้
ชิม
โอ้โหเบอร์เฮ็ดบ่ใหญ่
โอ้เขากินได้
ยายห้ามใส่พริก
บ่เบื่อล่ะ
โอ้ที่
นะ
ที่มันกากไก่เยอะ
เปลี่ยนคาบเนาะ
อย่าใส่พริกเด้อ
บ่ได้ใส่ดอก
30เป็นไง
แต่ว่าอันนั้นเขาสิเอาไปให้บักหลาซะดอก
อันนี้ไม่มีเลเวล
เติมสต๊อกบ่ครับพ่อครับ
ไปสีเข้าอัตมาพี่น้อง สีมาไว้แต่เมื่อเย็นนี่แหละวะแต่ว่าไม่ทันได้ที่ครับเอามาที่นี่ สีมาแล้วก็มาสต็อกไว้ถังนี่แหละครับ
อันนี้กินได้พ่อ
นี่เขา
3 เดือนบ่ครับพ่อครับ
เอ็ดเอง ทำเองห่วยมีถึงดอลูกถังนี้แม่น
แม่นบ่ครับพ่อ
ประมาณ2 เดือน
ป๊าดหลายคักเลยเดะครับพ่อ
หลายกะมันก็ อยู่นี่มีพ่อกระสอบป่านได้หรอ กับสองครอบครัวดิ
อืม ครับพ่อ
เดือนนึงนี่ประมาณใน2ถุงหัวอาหารนี่แหละครับข้าวเปลือก
อืม
ของข้าวเปลือกเด้
ครับพ่อ
สองถุงกว่าเสร็จไปเดือนนึงนะ 2 เดือนประมาณ5ถุง แต่ว่านี่สีมาไว้4ถุงก็เลย สีอันฝากพ่อรุ่นนำ2ถุงเราว่าเข้าเราแข็ง ก็เลย <laughs> เอาข้าวอ่อนเด้อพ่อรุ่นกินก็น่าสนุก สีมาใหม่ๆเมื่อนี้แหละครับเบิ่งก็เปิดเบิ่งก็มันงามบ่
โรงสีประจำพ่อน้อยอยู่บ้านในเหนือครับผม
<laughs> คำกั้งกะหลายโล่งอยู่บางเทื่อกะ มันเคยไปสีน้ำเหล้าอันบันเนินนี่แหละครับ ก็เข้ารถเกี่ยวจะมีมายาผสมแน่เล็กน้อยครับพี่น้องก็มีถึงว่าหลายเด้อครับประมาณ 5% ในร้อยนี่แหละ นี่ก็จะเห็นดำๆแน่เนี่ยดำเม็ดนี่แหละเขาก็ค่อยเก็บหมด เป็นในมายาครับพี่น้อง
ต้องตีไงเขาออกให้เฮาดีอยู่
อืม
ใครแต่ว่าเข้ามีมุ้นเป็นเม็ดดีครับพี่น้องขาวจ้ะเลย
อันนี้เป็นข้าวตากน้ำเนาะครับพ่อครับ
ฮะ
ฝนตกห้าม
ปีนี้เข้าฝนห่ำ
<laughs>
ปกตินี่4แดดพอน้อยละเก็บเฮินเล้าเฮินอันนี้เลยครับแต่ว่าปีนี้8แดดครับ
แบดแดดครับผม
8 แดด8ฝน
ครับ
มันฝนมันจะตกช่วงอันเฮาตะมาได้3มื้อเนาะมันก็เริ่มตกบัดนี้เอาไปเอามาเลยยืดเยื้อเป็น 7-8 มื้อครับ ก็เลยมียางงามไปเลยปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำนี้ครับ
อันนี้เอาไว้ทาพ่อรุ่นกับแม่ตู้ครับผม
อะไร2ถุงนี่แหละ
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นก็มาเล่นนำครับ
ดอง
<laughs> กินข้าวดองมาดีครับ
กินข้าวดองสงสัยสิบ่ผิดโรคกระเพาะหรอมะ
<laughs>
กินของดอง
ทางนี้แม่ปางก็ต้มเห็ดปวกไว้ครับผม
สต๊อกไว้เด้อพี่น้อง
เก็บไว้ตะกี้ยามเฮามีได้ไป่หา
แม นนั่นนะ
อ้ออีมื้ออื่นมันก็เบิด
จักหน่อยมันก็หมดแล้วเด้อพี่น้องมื้ออื่นนี่ก็หมดละ
อ้อซ้อนเดี๋ยว3-4มื้อมันก็เบิด ชมมันกัน
นะครับครับ
ต่อพี่น้องนี่นะ
โอ้งามแต่พ่อใหญ่น้อย
เพื่อต้องการจะได้ต่อไปโค เอาซื้อน้ำร้านไว้จากห่อนี่ดู
เอาอยู่บ่ตำ
โอ้งามเลยครับ
คือบ่เอาสองห่อแล้วเฒ่า
บ่เอาสองเลยก็ได้ โอ้เลยเท่านี้พอดีบ่เอาพอดีเอาหมด
เอาเหลือสาม
ห้อยโอ้บ่ <laughs> เอาสอง
จ้ะเราสั่งว่าเมื่อ
เอาเก็บไว้โดนได้บ่ครับพ่อครับ
เอาสองนั่นละ มัน
ได้อยู่เด้อเฮาก็คั่วแล้วก็ไป
บ่
เสื้อตู้เย็นไว้ไม่
ไว้
ห้อยมาแล้วได้เอาหมดอีดีเสีย
ต้องพูดจ้ะเสื้อตู้เย็นไว้เลย
เพราะว่าเรานึ่งเนาะ
ละมาซะนะ
ใช่
อันมื้อนี้หมดอยู่บ่ละพร้อมเดียวหมดอยู่บ่
จ้ะ
คือคนละหัง
ห้างเดียวกันจ้ะห้างเดียวห้างใหญ่พอ
เปิดให้พี่น้องมาอีกจักหมกก่อน พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อ๋อคือตัวตึงดีครับ
เอาหมดเลยละซะนะ
เอาไปถ่ายอันตอนนั้น ใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวตามเอาเงินมาให้ครับอันจักบาทก่อนครับผม
ห้าง
300
จักบาทละ
300บ่นี่ล่ะ
จ้ะ
300 ตำ
โอเคครับเดี๋ยวตามเอาเงินมาให้นะครับ
บ่
มันนี่เป็นคนดังนะพี่น้อง
<laughs>
ดังไฟไว้ก่อน
<laughs> คุณครับ แก๊งเด็กๆครับผม ตกแลงมายามใดกินแต่บักลำไยครับ <laughs>
เบอร์มะขามก่อนได้อครับพี่น้องไปเสิร์ฟต้มไก่มัน ต้มไก่สดร้อนๆ เสิร์ฟยอดมะขามอ่อน คือเฮนไทลุทางนี้ ทางหนทางเป็นอะไร
งามอยู่เด้ครับพ่อครับ
พอข้างทางเนาะ ทางรถ ตัดไปเสิร์ฟต้มไก่เลยพี่น้อง ต้มเสิร์ฟยอดขามอ่อน พอดีเบอร์เริ่มๆนี่พอดีส้มแซ่บเลย นี่ ยอดอ่อนๆพอดีเบอร์เริ่มๆงามๆนี่พี่น้อง นี่
เอาสมๆโอ้แต่ว่าก็ เมียน่าจะกินนำบ่ได้นะครับเนาะ
เอาพอดีนี่นะเอาพอดีแซ่บ
<laughs> ต้องพอดี พอดีครับผมโอ
เบอร์มะขามครับ
้
ห้ามมาตาเลย
เออว่าจั่งใดครับ
มาเด้อรถมาแล้ว
พอดีบาโลใช่ปะ
พ่อใหญ่ปะมาแล้วยับทางรถก่อนเด้อเนี่ย
น้องไอดิน
ต้มไก่น้ำตาน้อยบ่
โทรครับแฟนคลับนะครับบักหลาครับ
ครับผมได้ไหม
โอ้โฮ
อ้าวไปที่เลยแล้วบัดนี้เราไปขี่สเก็ตบ่
ได้ไหม
โอ้ ความตั้งใจสุดๆครับผม ไหนเอาบักลำไยมาดูหน่อยครับเด็กๆ พี่อ๋อมกับพี่ไททันขอยายจอยยังครับ
จอยขอครับ
<laughs>
ไงอ้วน
กินลำไยว่าแม่นจะเป็นเบาหวานแล้วเด็กๆ เอาว่าต้องขอชิมสักลูกหน่อยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาลูกนี้ลูกใหญ่
ครับ ขอบคุณครับ
ห่วย โอ้แง้มมันหักอันนี้ อันแง้มมันดีลานเอาไปแม่นั่นอันนั้นอยู่
<laughs>
<laughs> แม่นมาลำใหญ่ครับพิษเอานี่ละพอได้อยู่แล้ว มันฮะมีงามคืออยู่ทางเทิงปนเลยครับพี่น้องแต่ก็พอได้ซื้ออยู่แล้ว โอ้เนี่ยโอ้ถือน้ำ สำนี้ก็หอมแล้วต้มไก่เสื้อเบอร์มะกรูดเสื้อ เบอร์มะขามอ่อนหอมพี่น้องเนี่ย ไปบาย
นี่ครับเป็นบรรยากาศหน้าบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผม แต่ก่อนต่ำนอนอยู่บ้านหลังนี้ก็หม้องนี้ก็เป็นหม้องนี่ครับ หม้องนอนเว้นเลยล่ะครับผมลมเย็นๆโอ้ยคักขนาดครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ
ไก่คือเป็นตะมันครับ
จากเจ้าเดิมบ่ครับพ่อ
แม่นลูก เป็น ประจำเลยเด้เจ้านี่เป็นขาประจำ รู้สึกว่าประทับใจที่ เราเอ็ดโคก ไก่เอาปอดเอาไปเลือกออกพร้อมเรียบร้อยเลยภายในมีได้หอดปอด เหลือแต่ตับกับไต แม่นอยู่แล้วเนาะใหญ่ปางเอามาแต่ไว้เพิ่งนี่เนาะ นี่ ไก่นี่วะ
มาจากไสก่อครับพ่อครับ
บ้านคำกังพนเว้าผิดขอโทษหลายๆพี่น้องซื้อนำแม่ค้าบ้านคำกัง
อ๋อ โอ้
คันแม่ค้าบ้านคำกังนี่นะหน้าปอดมันน่าจะยังนะเดี๋ยวเราเจาะเขาเบิ่งเด้อพี่น้อง
เหลือง
เบิ่งแต่เราบ่มีอันนั้นให้ได้เป็นหยัง ข่าตะไคร้น่ะ
เอาเป็นชิ้นเป็นอันซะก่อนพี่น้องยังค่อยซับยังง่าย โอ้ไก่มันดีแต่ละรุ่น ปกติเวลาเราออกแข้งออกขาออกปีกมันนี่ใช้มีดปลายแหลมเอ็ดง่าย แต่ว่าอันนี้สำหรับซับครับเนี่ย สำหรับฝักซับได้การนี่ก็ได้
อืม
แต่คันออกชิ้นนี่ต้องเป็นมีดปลายแหลมครับแล้วแย่เขาควักเข้าไป
ครับพ่อ
นี่ครับพี่น้องคันเจ้าอยู่ห้วยเพิงนั่นมีได้เด้ตัวนี้เราออกหมดเลย อันนี้พอน้อยต้องได้จกออกทิ่มเพราะพอน้อยมีค่อยมักปอดไก่คัน
บ่ค่อยมีรสชาติปานใดเนาะครับ
ผู้มักก็ มีว่าเดี๋ยวครับ มักเพื่อมักมันเนาะเสียบเพื่อเสียบมันก็ว่า <laughs> แต่สำหรับพ่อน้อยมีค่อยมักแต่ตับกับไตนี่โอเคอยู่ ก็ เลือดละฟง ตอนสีใหญ่จังไหมครับพี่น้องคันไก่ต้ม โคโลเคเลจังไหม ยังแซ่บ ปีกมันแซ่บถ้าได้พี่น้องเอ้ย ต้มเพิ่นเอาบีมันออกบ่ล่ะลูกท่านได้เบิ่งอยู่เด้ หาแม่ค้าไม่ได้เอาบีออกเพราะเองเด้อเดี๋ยวตรวจเบิ่งก่อนเด้อ
คันบ่บีบ่
ต้มขมนี่เนาะมีมันต้มส้ม บีไก่นี่ขมแห้งเติบเด้
แต่ว่าที่จริงเพิ่นก็สิเอาออกแล้วล่ะครับแต่ว่าเราก็เช็กเพื่อความ
หาเพิ่นลืม
ครับเอาเออเนาะครับพ่อ
เคยเพราะมันเป็นบางครั้งอยู่เด้
บางเที่ยก็ลืมเนาะครับเนาะ
ว้ายเพิ่นเอ็ดเทื่อละหลายโตลูก
ยามคั่วไก่หลายๆแหมครับเนาะ
แม่นเทื่อละเป็น10ๆเพิ่นเด้เพิ่นเอ็ดขาย ใส่มันนี่
คือเพิ่นแบบว่าก็หาไก่นำบ้านจั่งซี้บ่ครับพ่อแล้วก็ไปขายนำตลาดครับพ่อ
แม่น ไก่เพิ่นก็หาซื้อนำบ้านทางเธอเพิ่นก็มาซื้อนี่ในเฮือนนั่นตาทวดอันน้องไอดินนี่
อืม
ไก่แจ้ไก่เปลือตาทวด
อืม
ตับน้อยๆ2ตอนเลย ก็
บักล่อไส้ครับ
แนวลูกสาวมักอยู่แล้ว
<chuckles> ไต เพิ่นว่าเด็กน้อยกินแล้วขี้ดื้อครับผม
นี่ เอาเรียบร้อยบาดนี้
เที่ยงนะ บ่ขา
<chuckles> พ่อค้าขายไม่ถูกว่าติครับ
นี่ต้มไก่ ก็เป็นอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ให้ยายปางเป็นคนต้มนี่
อืมนั่น
ตะไคร้ครับ
เออ คือเหลืองงามแต่ไก่ ใส่เกลือไว้ ใส่สิบ่ได้ใส่แก้วดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> กฐินน้อยอยากกินนำครับผม
แม่นเพิ่นอยากซดน้ำใบบักขามเราพออยู่บ่
พ่ออยู่แล้วมีพ่อเดี๋ยวไปเอา
เพิ่นบอกว่าเอาเปรี้ยวๆจักหน่อยเด้อ
ซิมมัน
จัดเลยครับเปรี้ยว
กลับง้างมันอยู่ได้ใหญ่
บ่
ๆ นี่ครับแม่ฟางต้มไก่นี่ใส่ปลาแดกด้วยครับผม มันจะได้ความเค็มความนัว
แม่น
เสริมครับ
มันสิหอม
แล้วยามเราคั่วนี่น้ำมันสิแบบ แดงตรงงามๆไหมครับ
แค่นี้ล่ะพี่น้องบ่มีแก้วมื้อนี้
<laughs> ขึ้นหม้อเลยครับ
มันร้อนก็คั่วโอ้เป็นตาแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้ไก่เหลืองอุ่ยๆอยู่ ขอต่อแหน่เด้อ ให้ลูกนะ ไปใส่แก๊สก็ได้
ขัวต่อน้ำพร้อมเลยบ่ครับพ่อ
อันนี้100 บาทครับพี่น้อง อันนี้กฐินน้อยไว้เยอะกินโคตอ แล้วโคเคยกินจากห่อกันนะสนอ
แล้วก็ถ้าหยิกเรา
นี่แต่นางงามๆเด้พี่น้อง100 บาทโอ้พอซื้อหมดปี แต่มันได้แต่ยามนี้ได้ล่ะพี่น้องยามมีได้ก็ไม่ได้เด้ โคเสือไปอีตู้ครับแนวเสือก็ได้เดี๋ยวเสือน้ำจักหน่อยก่อนหน่อยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จักโอมหนึ่ง
เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง เฟือซอสมันสุก ใส่เครื่องปรุงก่อนบัดนี้ ชูรสจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง มีเสือเท่าไรดอก ให้ลูกสาวกินชูรสน้อยๆ เพราะว่านางตอมนี่ความหวานอยู่แล้วครับ ก้อยดิบครับแซ่บเด้พอน้อยก็เคยกินทีเดียว
ตำเคยกินก้อยดิบครับพ่อไอ้หนุ่ยเฮ็ดสู่กินครับ
ก็คือตอนน้อยๆเอสสูกินเนาะ
แซ่บอีหลีครับ
เสิร์ฟเกลือจังหน่อยก็ได้พี่น้องนิดนึง
แต่ว่า ก็บ่แนะนำให้กินดิบปานใดดอกครับเพราะว่าต่อกัน <laughs>
ตอนกินอาหารดิบเด้มันเอาไป
แม่นครับผมก็
กินเนื้อตามเคียงเนื้อหรือว่า
เสี่ยง ต่อพยาธิจักหน่อยเอ้าครับ
เฮาตะหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวมันยังมา กัดกินโอ้ยว่ะ
ฝากัน
สอบมัน ตะแล้วหรือมดเป็นขีดสองขีด นี่ใจปางหนึ่งเข้าเชือกแก๊สครับพี่น้องอุ่นครับอุ่นข้าวเย็นสิละ เพราะว่าเตา ต้มไก่อยู่กาว่าซุปพร้อมเดียวกินพร้อมเดียวเลย กดแล้วได้พี่น้องไป
ใช่เขาให้มันเด้อ
โคสุกๆครับกันโคก็ได้เอาให้มันสุกมันยังหอม มันหลักสุกแล้วบ่เขา อุ่นข้าวเย็นเสียเปื่อยแล้วนี่พี่น้อง มันก็แล้วที่โคต่อแล้วมันละวางไปไม่ได้มันละลักแมงปะ นี่พี่น้องอย่าลืมเด้อโคต่อไปตู้ครับ หอม องค์ประกอบมันมีแค่นี้แหละครับผงชูรสกับเกลือหน่อยนึงผู้จะเสิร์ฟน้ำปลาจักหน่อยก็ได้ นี่ เสียงสอดมาแต่ทางนอกเสื้อน้ำปลามันต้องหอมเข่าเราอะ
<laughs> มีเสียงสอดนะพี่ครับพ่อ
แม่มันคนละสูตร นะได้ละพี่น้องสุกละ โอ้ย แซ่บพี่น้องซิมเบิ่งนางนึงบางอย่างนะ แล้วยังแซ่บยังหอมก็ดอกกับข้าวฮ้อนๆแต่ละห่อเดียว นี่แหละครับโคต่อง่ายๆครับพี่น้อง ท่านเห็นนำตลาดทั่วไปก็ซื้อไปโคกินง่ายๆครับพี่น้องแกงเสื้อไม้ส้มก็แซ่บ
โอ้ฮ้อนๆตัวนี้ครับ
ฮ้อนอยู่ได้ลูกเลย
<laughs> นี่ครับ มันคักคักนี่ครับเดี๋ยวพามาอัปเดต ต้มไก่แม่ปางครับผม
พ่อน้อย
หยัง
เฮาคือบ่ได้ใส่ข่า
นานนานนานไปเอามาใส่แม่ยาย โอ้ยตายซื่อๆ
อ๋อลืมใส่ข่าบ่ครับ
แม่นลูก
ตั้มก็ฮู้อยู่เด้ว่าพ่อบ่ใส่ข่าแต่ว่าผมคิดว่าพ่อจะเอา
งัดงัดมา
โอ้ยใส่ขันต้มไก่มันต้องใส่ด้วยลูก
แบบสูตรบ่ใส่ข่าไหมครับ แม่นบ่ครับพ่อ
มันลืมได้
เอามางัดซับเอาพอดีเอามาขวนี่
<laughs> แต่ผมก็ลืมท่วงครับ
เดี๋ยวไปซับให้ ชิเลอละนอมัน มืดเอาคือๆนี่แหละพี่น้อง ไก่ลืมเสือขาไว้นี่มัน
<laughs>
โอ้จะเกณฑ์นอนเนาะขอโทษหลายๆรบกวน
รบกวนยามดึก
อ๋อมีถือโหมันซ้ำ เอาในก็เก่า ได้แท้บาทนี่นั่นนะโอ้ย
คนมีค่า
มี ล้างงอละงามพี่น้องเลยค่ะ โชคดีได้ยังผู้ค่าเหลืองได้กินแต่ก่อนนะโอ้ยเอามาแต่ชัยภูมิ อำเภอคอนสารเอามากู้ไว้มีได้มีใหญ่มีแพร่พันธุ์เลย อันนี้ได้นำไม่เท่าผมนะไม่ใหญ่ผมครับนะจักได้มาเสือเอามาปลูกไว้เลย ก็เลยไป เอาเข้ามาปลูกไว้บ้านนำได้เสยบาท
เอามาฝานมาเป็น
บาท เดี๋ยวยายเดี๋ยวใจเย็นๆเอาวันนี้มดหน่อรถนี่
ฮะ
โอ้หมอก็กำลังได้ครับผม
มันใหญ่ไม่ใช่เด้อใส่เด้อ
<laughs>
เป็นเริ่มมีทันทีซอมอเดี๋ยวเนาะถึงโนดถึงเข่ามันเนาะ ลงไปนี่ละโคโลเคเลไปแบบนี้ เอาแล้วละมาใหญ่แบบนี้ก็หอมแล้วล่ะ ไว้เสร็จแล้วนะ
เอาขวดน้ำมา
โอ้ยลืมใส่น้ำไว้พี่น้องเอาสำนี้ไปสักก่อน
ที่ทางในเด้อ ทางใน
นี่ละกูแอ่งน้ำเขานี่ละได้กระบวยนี่ละ
มาเอามาเด้อ ใส่ลงไปใส่ลงไป
นี่
มันจะได้แล้วเขาก็ขัวจนมันได้พุ่นเด้
ยังหอมใหญ่
ไอ้ข้าว ลูกมักสดเด้
เอาแบบเด็ดสดน้ำเนาะ
อืมเอาอีกบวยหนึง
เลยนึ่งบ่
แม่น
จัดไป
นั่น
ซอสไก่ละเปื่อยเนาะเอาโอเคบ่
แม่น
แต่ว่าขันนั้นต้มส่วนจังบ่ได้ใส่ กับแกง
นี่ครับต้มไก่
ยุ่งบ่
เฮาบ่ได้ใส่แจ่วครับผมแต่ว่าพ่อน้อยเฮ็ดแจ่วบักนาวครับ
แจ่วมะนาวแจ่วปลาแดกคือเก่าละพี่น้องมันยังแซ่บ จำกับต้มไก่แซ่บๆเสิร์ฟผงชูรสกันเด้อยังละตำ เอาช้อนเดียวก็พอแล้วเนาะ เสือหลายละยามขยายปัง โอ้ เจียวกับมันผงชูรสซ้ำเดียวเลย นี่ ไปทางเลยละบาน เล่นเขาข้อใด โอ้ น้องพอดีแก่ทันพอดีได้บัดนี้เรามีได้ซื้อมะนาวกินละเช้านี้มันแก่ทันพอดี หน่อยนี้ไล่เม็ดมาเนาะพี่น้อง ลุ้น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 
โอ้ยมื้อนี้ น้ำเต็มแบบ ฮึ บ่มีครับพ่อครับ
เฮ้ยปอดปอด <laughs> มีหน่อยเดียวละ
<laughs>
จักหลงโคกมาแต่สิเลย
ครับ โอ้ยหอมบักนาวห่วยๆครับผม
ยังบ่เนาะปลากระบอกโอ้ยว่ามันเห็นอยู่บางยา คันปลาเข็งปลาต้อนใหญ่โพดพี่น้องเลย แม่นบ่ลูก
แม่นอยู่ครับพ่อ
ปลากระเดิดเก๋ารถเนาะ
ปลากระเดิดน้อยครับพ่อ
แม่น หมดนี่ละ เสือน้ำดีจังไรก็ได้อ มีที่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแดะกับตอนปลาแดะนี่ละ
เอาจองนะ
เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเฝ้าเขาล่นเนี่ยเฝ้าวนนะ
เอาจองคนละจองก็ได้ มันค่อย
คนมีทันแล้วอยู่นี่
มันโคตรละมันค่อย
อื้อฮื
นี่
อ
มัดนี่ละเบิ่งเอารสน้ำมะนาว
ทีเด็ดทีเด็ดครับผม
มีต้องซิมกับหูว่าแซ่บแล้ว คือกินกับจักกัน เคยน้อยออกมาทุกคน นี่
อืมเอาปลาทู
มีที่ตำหลายแต่คุณภาพท่านได้พี่น้องเลย
ทูไปไล่ก็ลูก
โอ้ยสุดยอดเลยครับพ่อครับ
บอกเลยว่าคุณภาพ
โอ้ทางนี้ก็หอมห่วยๆครับ
สมบ่น้อนี่เนาะ
เอาบักขามเปียกใส่บ่ครับเนี่ย
ถามใส่จักหน่อยบ่ลูก
ก็จั่งใดก็ได้ครับ <laughs> ตำกินส้มจั่งใดก็ได้แต่ว่าย้านหมู่แม่กินนำ
แม่ย้านมัน บ่
พอดีแล้วกำนะเพราะว่า
เอาตามที่แม่
คำนวณมากพอดีเลย
จักแหล้ว
พ่อน้อยบอกว่าเป๊ะแล้วครับผมกำนี้
ย้านบ่คืออยู่เด้อแม่ว่า
คำนวณมาเธอแล้วพอดีลงโตใหญ่
โอ้แม่งเข้าปาก QC ครับผม
โอ้โหพอดี เบอร์มะขามเปื่อยออกพอดีเลยพี่น้องนี่ ซิมมึงกันเด้อจางให้เค็ม หอมแท้เนาะยอดมะขามอ่อนนี่ พอดีอย่างคักเลยพี่น้องแซ่บอย่างคัก สุดยอดเลยผงได้บาด
ตรงอยู่บ่เฒ่า
มาเด้อพี่น้องบาดนี่มากินต้มไก่เด้อนี่ครับเสิร์ฟเบอร์มะขามอ่อนเบอร์มะกรูดหอมๆตะไคร้หอมๆข่าหอมๆนี่โอ้ย
หอมทั่วแนว
แม่นมีแต่แนวหอมๆ คันหอมแล้วก็แซ่บหวาน พี่น้องเอ้ยบาดนี่ กินต้มไก่
ใส่ก็ได้ใจคัก
อา เอาเลยครับพ่อครับ
เอาค่ะ
มาแล้วค่ะ
นี่
มาครับพี่น้องบาดนี่
เห็นแต่เล็กพี่น้อง
ต้มไก่ฮ้อนๆนี่
เจ้าขาดผ้าขาวแล้ว
เบิ่งแนวเรากินแน่พุ่นน่ะต่อค่ะต่อกินแต่แมงได้เจ้า
ครับ
กินแต่แมลงในบ่ได้ใส่พริกกันบ่
บ่แม่บ่ใส่เพราะว่าพ่อเลาตำแจ่วเอา
มัน
แล้วตอนใดล่ะพ่อ
จังหวะนี้นะมันก็ได้
ตับไตใส่พุงบ่ใส่
มันก็ได้ยุบแฮนนะมัน สดไม่ได้เนาะมันก็มีกระดูว่าละหาตอนไม่ได้กระดูมีคือละ
ก็มีเอาดากมันน่ะเฒ่า
เอาตัวตนจริงๆของพ่อน้อยนี่แหละ
นี่เด้
คือแสบกันละ
บ่ได้เป่ายากแล้วครับผม <laughs> พัดลมเบอร์3
ไม่ได้พอได้สิขาดปลาเขาใช่ไหม
ยุงสิกัด
มันสิกัดลูกเขา
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย สดข้าวนะ
พอแล้วเอาหัวหน้าค่ากับว่านะเหลืองเป็นตะกรอบเนาะค่าเราก็ได้
นี่มันยำได้กระดูกอ่อนครับ ตูดไก่ก้นไก่ครับ
จมเป็นจม
หาเป็นหาซ้ำเห็ด
เป็นยังไงพอ
แซ่บลูกเลย
มื้อนี้แนวกินมันก็มีหลายอย่างอยู่เดะครับ <coughs>
1 2 3 4 5 หมู่
แซ่บพี่น้อง
ฮะ
มื้อนี้ชายกินหยังน้อ
หัวต่อค่ะ
อาหารจืดๆ
ต้มไก่ พี่น้องเบิ่งปลาทู ปลาทู
พ่อแม่ปะทุ
มีแฟนคลับผู้หนึ่งเพิ่น
ทอดตั๊กแตน
ครับเพิ่นบอกว่าคันบ่มีทรายซ้ำกินข้าวก็ใส่ผงชูรสอยู่ครับ <laughs> มื้อนี้เดี๋ยวใส่ผงชูรสแล้วครับผม
ไปแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
ดีแล้วล่ะค่ะอันดูแลไต
มาแล้ว
โอ้ยแจ่วมันเป็นตาจำ
ต้อง
แซ่บเลย
สวัสดีครับมาแล้วครับ
มันประจำแต่ต้องจำ
รีบเขาหน่อยมาให้จำมัน
นี่ครับกินข้าวกล้อง
อืม
มื้อนี้ไม่ได้เป่าเนี่ย
เย็นหรือเปล่าครับพ่อ
เย็นแล้วได้รวย
จำไม่ได้ มันจังบ่ได้เป่า
เดี๋ยว
จ้ะ กินเผ็ดว่าซั่นใดพี่น้อง ยังบ่ห้าวหาญปานใด
นี่พี่น้องทอดตั๊กแตนครับ
แซ่บ
แซ่บ
ภาษา
เอา อืม
มื้อนี้ต้องไปส่งของมาจำไปพอไอ้ยูทูบเบอร์แล้วครับไอ้หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ไหมครับ
อืม
ต้องเลยสวัสดีครับไอ้ครับผม
พอแล้วบ่
แฟนครับครับผมเบิ่งอ้าย <laughs> ผมเป็นลูกเขยพ่อน้อยครับเราก็อ๋อลูกเขยพ่อน้อยบอก
ห้องเพิ่นมากินข้าวนำนะลูกเอ้ย
แม่อยู่บ้านหนองหัวลิงเหรอ
นะครับผมได้ถาม
อันที่ไทยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นบ่
แม่น
นี่ก็โคต่อครับพี่น้อง
ใจถามแม่นะ
โคต่อก็แซ่บ
กินโคตอน้ำอยู่ครับใช่โปรตีนโปรตีน
กินหลายคำแล้วค่ะ
มันอยู่สูงเด้ลูกโปรตีนสูง
<laughs> โปรตีนขั้นสูงด้วยครับ
ใช่ไส้เนี่ยกินตำบักถั่วเผ็ดๆ
มันเป็นไปบ่ได้
ไข่เค็มนั่งรอ นั่งลงเร็ว อย่าเว้าเนี่ย
คันฮอดยามบักถั่วปีใส่สิเซา
นั่ งเดี๋ยวนี้
แม่ลืมคักว่าใช่ปีนี้ เราบ่ได้ไปปลูกใส่ต้นยางตัว
แน่แน่เว้าไม่ฟังเลยนี่นั่งลง
คันซั้นเราสิได้กินอย่างคักเลย
นั่งเร็ว
ต้นยางอยู่หม้องสวนเราน่ะ
โอ้หามองนั่งมีทันใด
มันเก็บดากแล้วถ้าว่าของมัน
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนละครับผม จะเจริญรุ่งเรืองทุกคนครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้มไก่ครับมื้อนี้มาเด้อครับ
มาเด้อพี่น้อง
ต้มไก่หลายอันหลายอย่างอยู่ เนี่ยนั่งลงแม่เค็ม เนี่ยเว้าเนี่ยมีได้กินเด้กันเว้าเนี่ย
มันก็อยากสวัสดีแฟนคลับเนาะ
น่ะ
นั่นน่ะ
ปัดปิดกล้องแล้วอย่างนั่งบ่